สวัสดีค่ะวันนี้นะคะใบไผ่จะมาสัมภาษณ์พี่ต่ายนะคะ ที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมนะคะ ว่าวันนี้พี่เขาอาการดีขึ้นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องถามพี่ต่ายก่อนค่ะ เมื่อก่อนพี่ต่ายมีอาการเป็นยังไงบ้าง
พี่จะเริ่มจากเป็นสะบักจมก่อนนะคะสะบักข้างซ้ายเนี่ยจม
อ่าค่ะ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือปวดขึ้นคอมาเรื่อยๆแล้วก็ปวดไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรหาหมอนวดเป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ
และระยะหลังเนี่ยมันก็ร้าวร้าวลงแขนนะคะ แต่ยังไม่ถึงมือ
ค่ะ ยังไม่ชาปลายนิ้ว
อ่ะยังไม่ใช่ปลายนิ้วอ่าแต่ว่าที่หนักกว่านั้นก็คือมันจะขึ้นตา
อ่า ค่ะ
ตาข้างซ้ายเนี่ยจะปวดมาก ปวดแบบปวด จนเราคิดว่าสายตาเราเปลี่ยน
ค่ะ
อ่าวัยเปลี่ยนสายตายาวเริ่มมาเราก็นึกว่าเปลี่ยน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 
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ขึ้นขึ้นหัว แต่ไม่ได้เป็นไมเกรนเพราะว่าไม่เคยปวดหัวไมเกรนมาก่อน แล้วเราก็รู้เลยว่าแป๊บหนึ่งสองสามวันมันจะหายไป
อืม
แล้วอีกสองสามวันมันก็คือกลับมาเป็นอีก
ใช่แล้วพี่ต่ายทำอาชีพอะไรอยู่มีแบบยืนนานนั่งนานยกของหนักก้มๆเงยๆบ้างไหมคะ
พี่เป็นตัวแทนประกันชีวิต แล้วก็สาเหตุที่เริ่มเป็นเนี่ยเป็นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
เอกสารการขายเนี่ยมันเป็นกระดาษ
อืมค่ะ
มันจะอยู่ในกระเป๋าแล้วมันเหมือนเหมือน ลักษณะเหมือนกระเป๋านักเรียนเด็กอะนึกออกไหมแต่เราเป็นกระเป๋าผ้ากระเป๋าเอกสาร
ค่ะ
แต่ว่าของพี่เป็นกระเป๋าสะพายสะพายไหล่
คือมันหนักในของนั้นมันหนัก
ใช่แล้วพี่เข้าไหล่ตลอดเข้าไหล่ทุกวันแล้วสมัยก่อนก็คือแบบว่าเราต้องเดินทางไปพบลูกค้ามันไม่ได้มาออนไลน์เหมือนสมัยนี้แล้วก็เข้าไหล่เข้าไหล่นั่งรถเมล์บ้างรถไฟฟ้าบ้างเดินไปบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ไปเรื่อยๆนะคะพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือสะบักเริ่มจม
อืม อืม
อ่าเนี่ยค่ะ
ก็เริ่มแบบปวดลงมา
มันเรื้อรัง
ทีนี้เราถามเนี่ยเป็นมานานหรือยังคะ
มากกว่าสิบปี
โอ้สิบปีเลยนะคะ
มากกว่าสิบ
แล้วรักษาแบบไหนอยู่ตอนนั้นนะคะ
หาหมอนวดเป็นประจำหาหมอจัดกระดูกเป็นประจำแล้วก็อุปกรณ์นวดที่บ้านมีหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นนมหนู เก้าอี้นวด
อ่า
หมอนนวดปืนสั่นนวดทุกอย่างที่เกี่ยวกับนวดมีหมดทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลย
ใช่
หมดงบประมาณนี้เท่าไหร่แล้วคะสิบกว่าปีนี้คือโหหลักแสนมากกว่าหลักแสนเลยเนาะพี่
ก็หลายอยู่
หลายอยู่นะคะแล้วเป็นยังไงบ้างได้ข่าวได้ทานสารสกัดสองตัวนี้ทานไปแล้วพี่ต่ายเป็นอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลายอยู่ สองตัวนี้ก็คือเพื่อนแนะนำนะคะเพื่อนบอกว่าลองกินดูแล้วก็ก็คือเขาว่าเล่าสรรพคุณเล่าสรรพคุณจริงๆเขายังไม่ทันแนะนำให้กินเขาเล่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 าไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นฉันกันแน่นะเนี่ย
อืม ค่ะ อ่า
หรือว่าฉันเป็นอ่าแล้วก็คือพอลองกินดูเนี่ยประมาณเดือนนึงค่ะอาการดีขึ้นเบาขึ้นแต่ว่ายังไม่เชื่อ
ค่ะ อ่ายังไม่เชื่อ
คิดว่านอนเยอะ
อ่า
อ่าคิดว่านอนเยอะพักผ่อนดีมันจะเป็นช่วงอาการสงบไม่ปวดไม่เป็นอ่าแล้วเสร็จแล้วเราก็เลยแบบว่า
ค่ะ
แต่ว่ามา firm ว่ามันดีจริงมันใช่จริงเพราะว่า
ช่วงไหนพี่
ประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนก็ไปหาหมอจัดกระดูกอีก
ค่ะ
อ่าเขาก็จัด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 กระดูกทุกครั้งที่พี่ไปหาหมอจัดกระดูกเนี่ย เขาจะกลัวซาที่หัวเพราะเขาจะบอกเลยว่าใช้สายตาเยอะ
อืม
อ่าแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะตึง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 ตรงหัวเนี่ยก็จะตึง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 หมดเลย
อืม
แล้วเขาก็จะขูดกัวซาเนี่ยนานมากครั้งเนี้ยหมอบอกว่าไม่ต้องขูด
อืม
เราก็ไม่ยอม
อ่า
บอกหมอว่าหมอต้องขูดหมอต้องขูดเพราะว่าหนูว่า หนูอยากสบาย
ค่ะ
อ่าไม่งั้นเราจะกลับไปบ้านแล้วปวดปรากฏว่า เขาก็จะไม่ขูดเพราะว่าเราไม่มีอาการเขาจะรักษาทำไม
อ่าคุณหมอก็รักษาตามอาการใช่ไหม
อ่า ใช่รักษาตามอาการปรากฏว่าเราก็บอกเขาว่าถ้างั้นเนี่ยหนูว่าไปกินอาหารเสริมมามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะหมอหมอก็เลยบอกว่างั้นมาทดสอบดู
ค่ะ
ถ้าดีจริงขูดต้องไม่เจอ
ค่ะ
แล้วเขาก็ขูดเอากัวซามาขูดขูดขูดไม่เจอเขาบอกว่าไม่ตึงเลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้คือดีจริงหาย
โอ้โห ประมาณตอนนี้กินไปประมาณกี่เดือนแล้ว
ตอนนี้ครบสามแล้วค่ะ
อาการรู้สึกแบบเบากี่เปอร์เซ็นต์ละ
จริงๆเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์สามเดือนเอง
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์สามเดือนเอง
พี่ต่ายเป็นหน้าม้าให้หนูไหม
ไม่เป็นค่ะเพราะว่ากินจริงดีจริงถึงมาบอกถ้าเกิดว่ากินแล้วมันไม่ดีจริงก็ไม่กล้าบอกนะคะเพราะว่า
อ่า
มันเสีย
เสียเราด้วยเนาะ
เสียเรา
เสียเครดิตเรานะคะ
ใช่
สำหรับคนไหนนะคะที่มีอาการนะคะเป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมนะคะเหมือนพี่ต่ายเนาะสามารถทักมาใน inbox ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ